ครับพบกับช่องทัพภู ชาแนล นะครับ ตอนนี้มีงูอยู่ข้างถนนนะ เอฟ ซี นะครับ อ่ารอยนะ เอฟ ซี เห็นไหมนะครับ มันก็จะเลื้อยไปแล้วนะฮะ อ่า เข้าป่าเข้าดงไปแล้วนะฮะ ไปไหนแล้วนะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าคอมันแดงนะ อืมช่วงนี้หน้าฝนเนาะไปไหนแล้ว เข้าหญ้าพกหญ้าแล้วแหละนะครับ เจอมากลับมาก็เจองูนะครับ หันมาโอ้งูเนาะเป็นไปแล้วนะครับ งูเอาไปไหนแล้วเมื่อกี้มันเข้าในพงหญ้าแล้วนะฮะ เอฟ ซี ผมก็จะกลับมาจากทำธุระนะฮะเจองูอีกแล้วครับ ไม่พ้นงูลอยไปไหนแล้วเลื้อยไปไหนแล้วเชือกมันกลับว่าจะข้ามถนนนะฮะพวกเราก็ไปต่อนะ เอฟ ซี เจอตัวแล้วนะฮะวันนี้นะครับ งูคอแดงนะ เอฟ ซี มันก็อยู่สี่แยกนะครับ กวนบุญเนาะนะฮะเราจะเลี้ยวกลับเมื่อกี้นะครับพอเป่ามานะฮะไม่รู้ว่าไป อ่านั่นดูหรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี ป่ะเราก็จะย้อนคืนไปเทสีเลยนะครับ ไปแล้วผมก็จะกลับกกอกนะฮะถึงเวลาที่ต้องกลับแล้วนะครับ เอฟ ซี เมื่อกี้เจองูไงนะจะเจอทุกวันเจอแต่งู วันที่เกิดอุบัติเหตุก็เจองูนะครับขากลับวันนี้ก็เจองูนะครับ มีแต่งูงูงูนะครับไปทางไหนเจอแต่งูนะ เอฟ ซี เหนื่อยมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ วันๆเจอแต่งูนะฮะก็กลับแล้วนะครับ เอฟ ซี ให้ดูธรรมชาติด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะนะครับ งูเยอะซะเหลือเกินนะเข้ามาในชีวิตเนี่ยนะฮะเจองูงูงูแล้วก็งูอีกนะครับธรรมชาติธรรมชาติ ไม่รู้ว่าพี่แดงกลับหรือยังนะครับผมไปสกลนะ เอฟ ซี เนาะนะครับพี่แดงไปสกลไปเปลี่ยนล้อรถนะครับล้อยางรถเนาะ เอฟ ซี ก็อาจจะได้ยินเสียงลมเสียงอะไรนะ เอฟ ซี ตอนนี้อ่าผมก็เลี้ยวกลับนะครับกกอกนะดูธรรมชาตินะด้านข้างด้วยนะฮะภูเขานะครับสวยงามมากนะครับอ่า ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะมือหนึ่งมือหนึ่งถือโทรศัพท์ อีกมือหนึ่งขับรถนะครับอ่า นะครับ เอฟ ซี ดูทางมันลู่ลงข้างทางเลยทำไง นะครับก็ เรื่อยๆนะ เอฟ ซี เมื่อกี้งูคอแดงนะครับก็ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับว่าเจองูอีกแล้วนะครับ ไม่พ้นงูนะฮะ มีอะไรก็งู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 หมดเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ นะครับ ยอดวิวก็แย่ ยอดซับก็แย่นะครับ เจองู เออเป็นอะไรที่แบบ นั่นมากเนาะ ไปแล้วธรรมชาติล้วนเลย นะครับ ผมบอกแล้วนะครับ จะไหนเนี่ย ไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี จอดนิดนึง นะครับ ไปต่อ นะครับ ให้ดูธรรมชาติ เอฟ ซี กินข้าวกินข้าวคนเดียวไปมันไปไหนมาไหนคนเดียว คนเดียวคนเดียว อย่างที่เธอได้ สวยมากเลย ท้องไร่ท้องนา ขาเข้า สีเขียวนะอุดมสมบูรณ์ด้วยสีเขียว เนาะ ธรรมชาติจริงๆ วันนี้ยายจำลองมาทำนาไหมเนาะ วันนี้เงียบๆนะฮะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนจริงๆนั่นแหละงูก็ออกมาเยอะนะฮะงูเลี้ยวเกี้ยวโขนะฮะ ก็กำลังจะเข้ากกอกแล้วนะฮะ เอฟ ซี ก็จะผ่านไร่ภูหลวงด้วยนะครับ เอฟ ซี สวยมากเลย ใกล้แล้วใกล้ถึงไร่ภูหลวงนะฮะ ไร่ภูหลวงหน้าก็จะเข้ากกอกนะ เอฟ ซี ว้าวธรรมชาติ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับ